พลังแห่งความเงียบ ศิลปะแห่งอำนาจ Machiavelli ใครควบคุมความเงียบคนนั้นคุมเกม ในโลกที่คำพูดคืออาวุธ และข้อมูลคือสกุลเงิน มีคนคนหนึ่งเข้าใจสิ่งนี้ลึกกว่าคนส่วนใหญ่ เขาคือ Machiavelli หรือที่เรารู้จักในชื่อ นิโคโล Machiavelli ปราชญ์การเมืองจากยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา ผู้เขียน The Prince และฝากไว้ซึ่งคำเตือนที่แหลมคมและไม่เคลือบน้ำตาล Machiavelli ไม่เคยพูดเยอะ แต่ทุกคำของเขามีน้ำหนัก และในบทเรียนสำคัญที่เขาทิ้งไว้ มีประโยคหนึ่งที่กลายเป็นจุดสว่างในเกมแห่งอำนาจ อำนาจไม่ได้เป็นของคนที่พูดมากที่สุด แต่มันเป็นของคนที่ควบคุมความเงียบได้ดีที่สุด ความเงียบคือการควบคุม ในสังคมที่ทุกคนรีบพูด รีบแสดงความคิดเห็น รีบโพสต์ รีบแชร์ การเงียบกลายเป็นการกระทำที่น่ากลัวที่สุด เพราะมันบีบคั้น เพราะมันทำให้คนอื่นไม่แน่ใจว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ Machiavelli เข้าใจดีว่าความเงียบสามารถใช้เป็นกับดักได้ ถ้าคุณไม่พูด คนอื่นจะพยายามเติมคำพูดให้คุณเอง และบ่อยครั้งพวกเขาจะเปิดเผยตัวเองมากกว่าที่ควร ความเงียบไม่เท่ากับความขี้ขลาด Machiavelli ไม่ได้พูดให้เรานั่งนิ่งเหมือนหิน แต่เขาพูดให้เรารู้ว่าเมื่อไหร่ควรเงียบและเมื่อไหร่ควรพูด พูดเมื่อคุณพร้อมไม่ใช่เพราะคุณกลัวความว่างเปล่า เงียบเมื่อคุณต้องการฟังไม่ใช่เพราะคุณไม่มีอะไรจะพูด และที่สำคัญเงียบเพื่อควบคุมข้อมูล เพราะอะไร เพราะข้อมูลคืออำนาจ และทุกคำที่คุณพูดออกไป คือการเปิดเผยตัวเองออกไปเรื่อยๆ เหมือนการหงายไพ่ในเกมโป๊กเกอร์ เกมอำนาจไม่ได้เล่นด้วยปาก แต่เล่นด้วยความอดทน Machiavelli พูดชัดมากใน The Prince ผู้ชายต้องถูกเอาอกเอาใจหรือถูกทำลาย เพราะพวกเขาสามารถแก้แค้นความเจ็บเล็กน้อยได้ แต่จะยกโทษให้ความเจ็บรุนแรงไม่ได้ เช่นเดียวกับคำพูด อย่าพูดอะไรครึ่งครึ่งกลางๆ เพราะคำพูดครึ่งเดียวอาจกลายเป็นดาบที่กลับมาแทงคุณในภายหลัง ความเงียบเท่ากับอำนาจ เท่ากับปริศนา คนที่พูดน้อยมักจะถูกมองว่าฉลาดมากกว่าคนพูดเยอะ ไม่ใช่เพราะเขารู้เยอะกว่า แต่เพราะเขาไม่เปิดเผยไพ่ ลองคิดดูในที่ประชุม คนที่นั่งฟังเฉยๆ สังเกตอ่านเกม พยักหน้านิดๆเป็นระยะ มักจะมีพลังมากกว่าคนที่พยายามพูดให้ทุกคนฟังว่าตัวเองรู้อะไรบ้าง อาวุธของคุณคือความไม่แน่นอน Machiavelli รู้ว่าคนที่ไม่พูดคือคนที่ทำให้คนอื่นกลัวได้ เพราะเมื่อคนไม่รู้ว่าคุณคิดอะไร พวกเขาไม่สามารถเดาว่าคุณจะทำอะไรต่อไปได้ ในโลกแห่งการแข่งขัน การที่คนอื่นเดาคุณไม่ออก เท่ากับคุณก้าวนำไปหนึ่งก้าวเสมอ ผู้นำที่แท้จริงไม่พูดตลอดเวลา แต่ฟังและรอคอย ในยุคที่โซเชียลมีเดียบังคับให้เราพูดตลอดเวลา Machiavelli คงหัวเราะเยาะเบาๆ และถามว่าคุณพูดเพราะอยากพูดหรือเพราะกลัวความเงียบ จริงๆ แล้วความเงียบไม่ได้ทำให้คุณหายไปจากเกม แต่มันทำให้คนอื่นอยากรู้ว่าคุณจะทำอะไรต่อไป และนั่นแหละคือพลังคำพูดที่ไม่จำเป็นเท่ากับข้อมูลที่ศัตรูจะใช้ต่อกรกับคุณ Machiavelli เชื่อว่าคำพูดที่ไร้การควบคุม คือการมอบอาวุธให้ศัตรูโดยไม่รู้ตัว เมื่อคุณพูดมากจะทิ้งเบาะแส คุณเผยความคิดคุณเปิดไพ่ คุณทำให้ศัตรูรู้ว่าจะโจมตีคุณตรงไหน ในทางกลับกัน คนที่นิ่ง คนที่ฟัง คนที่เงียบ คนที่รอจังหวะ กลับมีอำนาจเต็มมือ โดยไม่ต้องใช้เสียงเลยสักคำ สรุปง่ายๆ คุณเป็นเจ้าของคำพูดของคุณ หรือคำพูดเป็นเจ้าของคุณ Machiavelli สอนให้เราเข้าใจว่าความเงียบไม่ใช่การถอย แต่มันคือจังหวะ คือการอ่านเกม และคือการให้คนอื่นเผยตัวตนก่อน ในเกมอำนาจ ผู้ที่เงียบชนะก่อน ผู้ที่พูดโดยไม่คิดแพ้โดยไม่รู้ตัว ข้อคิดท้ายคลิป คุณกำลังเงียบเพื่อฟังหรือแค่กลัว คุณกำลังพูดเพราะมีอะไรจะพูดหรือเพียงแค่กลัวตกขอบ และในโลกแห่งเสียงอึกทึก คุณมีพลังพอจะนิ่งเงียบแล้วให้คนอื่นฟังคุณได้ไหม เพราะสุดท้ายแล้วพลังที่แท้จริงไม่ใช่การแสดงออก แต่คือการควบคุมตัวเอง ถ้าชอบแนวคิดแบบนี้กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป